สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ Oaker ก็จะมาย้อนรอยกันสักนิดนึงครับหลังจากที่ทีมชาติไทยเนี่ยจับสลากมาเจอกับกาตาร์ในรอบสองพรุ่งนี้จะเริ่มแข่งขันกันแล้วนะครับ Oaker ก็เลยจะย้อนไปดูสถิติที่ทีมชาติไทยเนี่ยเจอกับกาตาร์ใน เอฟ ไอ วี บี Challenger ครับนะครับว่าผลงานเป็นอย่างไรบ้างมีส่วนไหนที่เขาเด่นมีส่วนไหนที่เราเด่นมีส่วนไหนที่เขาด้อยมีส่วนไหนที่เราด้อยจับไปดูผลงานในครั้งก่อนครับว่าเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงไปดูคะแนนด้วยครับว่าใครทำคะแนนได้มากที่สุดทั้งฝั่งเขาและฝั่งเรานะครับวิเคราะห์กันครับว่าทีมชาติไทยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะเอาชนะพวกเขานะครับรวมถึงครับวิเคราะห์คู่อื่นด้วยครับในการเจอกันเนี่ยว่าทีมไหนเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเชียร์ของพวกเรานะครับรวมถึงคอมเมนต์ของแฟนชาวไทยนะครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรบ้างที่จับมาเจอกาตาร์แบบนี้นะครับต้องบอกเลยว่าอยากเจอมากๆหลายคนเนี่ยอยากล้างแค้นมากๆนะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยไม่มี challenge นะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมี challenge แล้วนะครับหลายคนแบบแหมมันหมั่นเคี้ยวอยากเจอเหลือเกินและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็เข้ารอบมาเป็นอันดับสองของกลุ่ม B นะครับแล้วก็จับสลากได้เจอกับทีมชาติกาตาร์นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นมวยถูกคู่แล้วก็เป็นอะไรที่คาใจแต่ว่าไม่ต้องคาใจนานครับทางด้านของศึกชิงแชมป์เอเชียนะครับจัดให้แบบเหมาะเหม็งเลยนะครับในการที่ทีมชาติไทยจะเจอกับกาตาร์นะครับทีนี้ครับเราไปดูผลงานที่ผ่านมากันสักนิดนึงครับในการเจอกันที่ เอฟ ไอ วี บี Challenger ครับนะครับทีมชาติไทยเนี่ยก็แพ้กาตาร์ไปนะครับสามต่อศูนย์แต่ต้องบอกเลยว่าผลงานของทีมชาติไทยเนี่ยไม่ขี้เหร่เลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเราแพ้ไป ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ ครับซึ่งผลงานของเราเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับและนี่ก็เป็นสถิติภายในเกมนั้นครับกาตาร์ครับโจมตีไป สี่สิบห้า ไทยโจมตีไป สี่สิบสี่ นะครับส่วนทางด้านเกมบล็อกครับกาตาร์ทำได้ดีกว่านะครับเขาทำไปได้เจ็ดเราทำไปได้สามการเซิร์ฟ ace ครับใกล้เคียงกันครับกาตาร์สี่เราสามนะครับการ error ก็เป็นกาตาร์ยี่สิบเอ็ดเราก็ยี่สิบเอ็ดเท่ากันนะครับส่วนคะแนน total ครับเป็นกาตาร์เจ็ดสิบเจ็ดเราได้เจ็ดสิบเอ็ดนะครับคะแนนในเรื่องของเกมขุดครับเราทำได้ดีกว่านะครับเราห้าสิบเอ็ดกาตาร์สี่สิบเก้านะครับผู้ที่ทำคะแนนได้มากที่สุดทางฝั่งกาตาร์ครับเป็นทางด้านของไรมี่ทำไปสิบหกแต้มนะครับส่วนทางด้านของเราเนี่ยเป็นนภาเดชทำไปยี่สิบสามแต้มทีนี้เราไปเจาะลึกในรายละเอียดกันสักนิดนึงครับทางฝั่งกาตาร์กันก่อนเลยเนาะโดยพวกเขานะครับไลมี่ก็อย่างที่เราทราบกันไปนะครับทำไปสิบสามแต้มส่วนคนอื่นๆครับก็ทำคะแนนได้ลดหย่อนลงมาก็ไล่เลี่ยกันเลยนะครับตามมาด้วยทางด้านของเรนันทำไปสิบสองนะครับโยเซฟครับทำไปสิบเอ็ดและอิบราฮิมทำไปสิบแต้มนะครับเราจะเห็นว่าทางกาตาร์เนี่ยเขาแจกจ่ายการทำคะแนนได้ดีมากๆเลยนะโอ๊กมองว่าตรงนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยครับส่วนทีมชาติไทยของเราครับในเกมวันนั้นนภาเดชเนี่ยรับบทเป็นพระเอกเลยนะครับทำไป ยี่สิบสาม แต้มตามมาด้วยอนุรักษ์ทำไปเจ็ดแต้มนะครับแล้วก็เป็นอัศนพันธ์ทำไปเจ็ดแต้มกฤษดานิสวัยทำไปหกแต้มนะครับแล้วประเสริฐทำไปสามแต้มบุญยฤทธิ์ก็ทำไปสามแต้มด้วยนะครับซึ่งวันนั้นครับเราต้องบอกแบบนี้ว่าทีมชาติไทยของเรานะครับไม่มีอนุชนะครับที่ได้รับการบาดเจ็บในซีวิลิกสนามแรกซึ่งแน่นอนครับอัศนพันธ์ลงไปเล่นแทนก็ยอดเยี่ยมนะโอ๊กมองว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่เลยในวิธีการเล่น แต่ครั้งนี้ครับทีมชาติไทยของเรามีอนุชมีกัปตันทีมของเราเนี่ยแน่นอนครับเกมของทีมชาติไทยเนี่ยก็จะดูลงตัวมากขึ้นมีตัวเปลี่ยนมากขึ้นสมมุติถ้าแนวรุกของเราเนี่ยเล่นกันไม่ได้ก็สามารถเปลี่ยนอาสนพันธ์ลงไปเล่นได้นะครับแต่ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราไม่มีตัวเปลี่ยนที่มันมากเอาง่ายๆคือขนาดทีมครั้งที่แล้วเนี่ยดูจะเล็กกว่าขนาดทีมในครั้งนี้นะมองว่าขนาดทีมในครั้งนี้ดูลงตัวมากแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีกัปตันกฤษดานินสวัยแต่โอ๊คก็เชื่อว่า middle block ของเราก็น่าจะช่วยกันเล่นได้ดีนะครับซึ่งแน่นอนครับการปะทะกับกาตาร์ในครั้งนี้นะครับจุดเปลี่ยนแปลงเนี่ยจุดที่มันไม่เหมือนเดิมเนี่ยว่ามีหลายอย่างอย่างแรกเลยก็คือทีมชาติไทยของเราครับได้รับการคุมทีมจากโค้ชปาร์คเนี่ยเป็นระยะเวลาที่นานขึ้นโอ๊คเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแก้เกมแท็กติกหรือสิ่งต่างๆที่โค้ชปาร์คสื่อสารออกมาเนี่ยนักกีฬาไทยน่าจะมีความเข้าใจมากขึ้นเราโอ๊คเชื่อว่าการเจอกับกาตาร์ในครั้งนี้ทีมชาติไทยเก่งขึ้นกว่าตอนนั้นมากครับโอ๊คเชื่อว่าการต่อสู้น่าจะเป็นอะไรที่สนุกครับอย่างที่สองครับการนี้เล่นที่สนามกลางครับไม่ได้กาตาร์เป็นเจ้าภาพแล้วโอ๊คมองว่าจะมากจะน้อยทีมชาติไทยก็ไม่เสียเปรียบเหมือนตอนก่อนคือไปเล่นในบ้านเขาอะเอาง่ายๆคือยังไงเราเสียเปรียบทุกประตูอยู่แล้วแต่พอมาครั้งนี้ครับมาเล่นในสนามกลางเนี่ยโอ๊คมองว่ายังไงทีมชาติไทยก็ได้เปรียบขึ้นมาแหละถึงว่าอาจจะไม่ได้เปรียบเขานะอาจจะ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่โอ๊คก็ยังมองว่าก็ยังโอเคอยู่กว่าไปเล่นในบ้านเขานะครับและถึงแม้จะมีเสียงโห่ครับจากแฟนๆอิหร่านแต่ว่าตรงนี้ทีมชาติไทยก็แข็งแกร่งอยู่แล้วครับไม่ใช่เพิ่งมาโดนโห่โดนโห่กันมาตั้งแต่รอบแรกแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมญี่ปุ่นหรืออุซเบกิสถานซึ่งตรงนี้โอ๊คมองว่าทีมชาติไทยของเรารับมือและผ่านอุปสรรคตรงนี้มาได้แบบสบายๆอยู่แล้วครับเรื่องเสียงโห่โอ๊คว่าทำอะไรทีมชาติไทยไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆแต่สิ่งสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับคือเกมนี้มี challenge เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าไอ้เรื่อง challenge เนี่ยครับก็เป็นข้อกังขาเป็นข้อคาใจของแฟนๆชาวไทยเนี่ยหลายๆคนคาใจมากเลยครับว่าแมตช์ที่เราเจอกาตาร์ใน เอฟ ไอ วี บี Challenger ครับเนี่ยทำไมถึงไม่มี challenge ครับแน่นอนครับมันมีหลายๆลูกที่รู้สึกว่ากังขาเราและหลายๆลูกที่เขาได้เปรียบอ่ะโอเคแหละบางลูกเราก็อาจจะได้เปรียบแต่ว่าการไม่มี challenge นะครับมันทำให้ข้อกังขาเนี้ยมันติดอยู่ภายในใจคนไทยอยู่ตลอดเวลาครับแต่โอ๊คก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเจอกับทีมชาติไทยไม่มี challenge แต่พอเข้าไปในรอบต่อไปดันมี challenge มาให้ครับซึ่งอันเนี้ยโอ๊คก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันก็ดูดูมีข้อกังขาในใจของเราซึ่งโอ๊คมองว่าถ้าจะมี challenge ก็ควรที่จะมีตั้งแต่รอบแรกเลยเพราะว่ากาตาร์เนี่ยเขาก็เพียบพร้อมไปด้วยเงินทองอยู่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเทคโนโลยีเขาเพียงแค่เอามาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับมันเป็นข้อกังขาภายในใจเราเพราะฉะนั้นครับการเจอกับกาตาร์ในสนามของอิหร่านเนี่ยไอเรื่องเสียงฮงเสียงโห่เนี่ยช่างมันตรงนั้นโอ๊คไม่แคร์โอ๊คแคร์แค่ว่ามี challenge เนี่ยทำให้แฟนๆอย่างเราเนี่ยหายคาใจคือถ้ามันจะแพ้เนี่ยแพ้ได้นะเพื่อนนะแพ้ไปเลยแต่ว่าขอให้มันมี challenge ขอให้การตัดสินมันไม่กังขา แน่นอนครับว่าบางจังหวะเราก็มีได้เปรียบเหมือนกันนะเขาก็มีได้เปรียบเหมือนกันแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับมี challenge ดีที่สุดอย่างน้อยเราก็ได้ challenge อย่างน้อยเขาก็ได้ challenge ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเรื่อยๆและรูปเกมในเรื่องของอารมณ์เกมเนี่ยโอ๊คมองว่านักกีฬาจะไม่อารมณ์เสียอย่างลูกเนี่ยเฮ้ยไม่มั่นใจว่า touch ไม่ touch เอา challenge ไปเลยพอ challenge ปุ๊บเฮ้ยมัน touch จริงอ่ะก็ว่ากันไปมันไม่ touch อ่ะกรรมการก็ตัดสินถูกแล้วอะไรแบบเนี้ยโอ๊คเชื่อว่าอารมณ์เกมตรงเนี้ยมันก็จะได้ไหลลื่นกันไปด้วยนะครับถ้ามี challenge เข้ามาและครั้งนี้ก็มี challenge โอ๊คเชื่อว่าเป็นเกมที่สนุกอย่างแน่นอนนะครับในการเจอกับกาตาร์เนาะทีนี้ครับเราไปดูผลงานของกาตาร์กันสักนิดนึงครับในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยก็ยอดเยี่ยมเลยนะเพื่อนไม่เสียเซตให้ใครเลยนะครับสำหรับกาตาร์นะครับโดยพวกเขาชนะอินเดียไป สามศูนย์ ชนะทางด้านของอัฟกานิสถานไป สามศูนย์ เช่นเดียวกันนะครับโดยพวกเขาเนี่ยเสียเซตถึงแต้ม ยี่สิบ เพียงแค่เซตเดียวเท่านั้นนะครับในการเจอกับอินเดียนะครับนอกนั้นนะครับโอ้โหอัฟกานิสถานกับอินเดียไม่สามารถทำแต้มได้ถึง ยี่สิบ ให้กับกาตาร์เลยครับซึ่งโอ๊คมองว่าก็ดูจะเป็นอะไรที่มีความแข็งแกร่งมากๆนะสำหรับกาตาร์นะตรงนี้นะครับส่วนนักกีฬาที่ทำผลงานได้ดีครับก็ยังคงเป็นไลมี่กับทางด้านของโจเซฟนะครับซึ่งถือว่าตบแหลกตบแจกเลยนะครับกาตาร์ก็ยังเด่นในเรื่องการกระจายการทำแต้มเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆในทัวร์นาเมนต์นี้มาตรฐานของเขาก็ไม่ตกเลยนะครับส่วนทีมชาติไทยของเราครับอันดับที่หนึ่งที่ทำแต้มได้นั่นก็คือนภาเดชนะครับทำไป ยี่สิบเจ็ด แต้มส่วนทางด้านรองลงมาก็เป็นอนุชนะครับทำไปได้ ยี่สิบหก แต้มนะครับลดหลั่นลงมาเพียงแค่นิดเดียวเองเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านอนุรักษ์ครับทำไป สิบแปด แต้มแต่อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าน้องเต้ยของเราจะเน้นไปที่เกมรับมากกว่านะครับก็ถือว่าเป็นสามทหารเสือที่เราพร้อมชนกับกาตาร์เหมือนกันนะครับสรุปง่ายๆนะครับกาตาร์กับทีมชาติไทยนะครับจุดเด่นจุดด้อยโอ๊กว่าเหมือนกันเลยจุดเด่นนั่นก็คือการกระจายแต้มในการตีนะครับทีมชาติไทยทำได้เนียนมากๆในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเช่นเดียวกาตาร์กระจายแต้มตีเนี่ยเป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วแต่โอ๊กมองว่าสิ่งที่จะไปวัดกันจริงๆเนี่ยคงจะเป็น performance ในสนามครับว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันใครจะผลงานได้ดีกว่ากันมากกว่าในเกมวันนั้นนะครับการแก้เกมผลงานส่วนตัวรวมถึงผลงานของทีมใครจะทำได้ดีกว่ากันโอ๊กว่าวัดกันที่หน้าสนามอย่างแน่นอนนะครับสำหรับไทยกับกาตาร์เนาะไอ้นี้ครับเราไปดูคู่อื่นกันบ้างนะครับที่จับสลากมาเจอกันนะครับไปเริ่มที่คู่แรกเลยครับอิหร่านกับปากีสถานนะครับโอ๊กมองว่าอิหร่านเหนือกว่าพอสมควรอิหร่านน่าจะเข้ารอบแล้วก็ไปรอในรอบรองชนะเลิศได้อย่างไม่ยากนะครับอีกคู่หนึ่งครับเป็นจีนกับอินเดียโอ๊กมองว่าต่อให้จีนเนี่ยเป็นชุด B ชุด C ก็ยังเหนือกว่าอินเดียพอสมควรโอ๊กว่าจีนเนี่ยน่าจะชนะอินเดียไปได้เนาะส่วนด้านเกาหลีใต้กับอินโดนีเซียครับอันนี้หนักใจโอ๊กพอสมควรเลยนะครับโอ๊กว่ารู้สึกว่าสูสีกันมากเอาจริงเดาไม่ออกแต่โอ๊กมองว่าอินโดนีเซียน่าจะดูดีกว่านี่เชียร์เพื่อนบ้านอาเซียนซะด้วยนะครับส่วนด้านของญี่ปุ่นกับบาเรนครับอันนี้ญี่ปุ่นเหนือกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนาะถัดมาเป็นคู่รองสุดท้ายครับนั่นก็คือไต้หวันกับอิรักโอ๊กมองว่าไต้หวันดูดีกว่าในความคิดโอ๊กนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับกาตาร์กับทีมชาติไทยครับแน่นอนอยู่แล้วครับต้องเป็นทีมชาติไทยอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมและนี่ก็เป็นเนื้อหาใจความทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ